วัคซีนสัตว์ที่จะนำเสนอวันนี้เป็นวัคซีนสุกรนะครับที่ป้องกันโรค African Swine Fever หรือโรคอหิวาต์แอฟริกันในสุกร ประเทศไทยเนี่ยเจอการระบาดของไวรัสตัวนี้เมื่อ 2-3 ปีก่อน ปัญหาหนึ่งก็คือว่าวัคซีนตัวนี้ยังไม่มีการพัฒนาเกิดขึ้นในโลก อันนี้เป็นวัคซีน ASF สายพันธุ์ไทย พัฒนามาจากไวรัส ASF สายพันธุ์ที่เป็นระบาดในจังหวัดราชบุรีนะครับ นวัตกรรมอันนี้คือเกิดจากการเราใช้เซลล์ของสิ่งมีชีวิตชนิดอื่น เราเลี้ยงจนกระทั่งไวรัสตัวนี้มีการปรับตัวมีความรุนแรงลดลง ซึ่งเราก็ไปทำการทดสอบในห้องปฏิบัติการของกรมปศุสัตว์เราก็พบว่าพอฉีดไปแล้วเนี่ยไม่ว่าจะเป็นหมูกลุ่มที่ได้รับวัคซีนน้อยๆปานกลางหรือสูงๆเนี่ยทุกตัวเนี่ยมันไม่มีอาการไข้ไม่มีอาการรุนแรงอะไรเกิดขึ้น ซึ่งนั้นหมายความว่าวัคซีนเนี่ยมีความปลอดภัย อันนี้ก็เลยเป็นข่าวดีเป็นหนึ่งในนวัตกรรมที่เราคิดว่าน่าจะสามารถมาแก้ไขปัญหาของการระบาดของเชื้อ ASF ในประเทศไทยได้ โดยใช้เชื้อที่มีความจำเพาะต่อประเทศไทยเองครับก็ขอเชิญชวนทุกคนที่สนใจนวัตกรรมนี้ให้มาที่งานประชุมวิชาการประจำปี สวทช หรืองาน NAC 2024 มีทั้งนิทรรศการและยังมีงานสัมมนาที่จะให้ทุกคนสนใจเข้ามาร่วมรับฟังรับชมกันได้ครับ